ก็สำหรับ UCA นะครับ ก็ผมจะใช้โปรแกรมเดียวกับตัวที่ test NK ปกตินะครับ โอเค ทีนี้ UCA ส่วนที่เราต้องตั้งค่าก็คือเรื่องของตั้งค่าของพอร์ตนะ ก็จะใช้ 9600 N N81 ครับ ต่างจากตัวรับเหรียญที่จะตัวนี้ครับ parity bit จะเป็นตัว E ครับ โอเค ทีนี้ตัวรับเหรียญหลังจากเราตั้งค่าของพอร์ตเสร็จ ก็เราสามารถที่จะเริ่ม control แล้วก็สื่อสารได้เลยครับ ตัวรับเหรียญปกติเนี่ยหลังเปิดเครื่องมาสถานะก็คือพร้อมทำงานเลย ก็ทีนี้ตัวนี้หลังจากที่เราจ่ายไฟให้เครื่องนะครับ เครื่องจะส่ง 26 มาให้เรา พอส่ง 26 มาให้เราเนี่ย เครื่องก็คือพร้อมทำงานเลย เวลาที่เราใส่เหรียญบาทนะครับ เหรียญบาทรุ่นเก่า เวลาที่เราหยอดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยก็จะส่งข้อมูลให้เราครับ โดยตัวที่บ่งบอกว่าเป็นเหรียญบาทก็จะอยู่ที่ใบนี้นะครับ 01 ในขณะเดียวกันถ้าเราหยอด 2 บาท เนี่ยครับ ก็จะเป็น 02 ครับ ถ้าเราหยอด 5 บาท 10 บาท 2 บาทรุ่นใหม่ 1 บาทรุ่นใหม่ เราก็จะเห็นค่าเงินที่ตัวเครื่องส่งมาให้เราอะครับ ก็จะเป็น 01 ก็คือเป็นเหรียญชนิดที่ 1 02 คือเหรียญชนิดที่ 2 03 ชนิดที่ 3 04 ชนิดที่ 4 05 ชนิดที่ 5 แล้วก็ชนิดที่ 6 ถ้าเทียบกับเหรียญจริงก็คือ 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 2 บาท แล้วก็ 1 บาทนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะสั่งให้ตัวรับเหรียญหยุดทำงาน เราก็จะสั่งตัวนี้ลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น 9005 02 03 9A ครับ เวลาที่เราส่งลงไปแล้วเนี่ยตัวเครื่องก็จะตอบกลับมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ทีนี้เวลาที่เราหยอดเหรียญก็จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยก็จะไม่รับเหรียญแล้วเหรียญก็จะกลิ้งออกมาที่ด้านหน้าครับ ก็เวลาที่เราหยอดไปเนี่ยเหรียญก็จะกลิ้งออกด้านหน้าครับ ถ้าเราต้องการให้รับเหรียญอีกครั้งหนึ่งเราก็สั่ง enable ไปครับ เวลาเราสั่ง enable ไปก็จะได้รับกลับมาเป็น 90055003 E8 ครับ ก็จะเห็นว่าเวลาที่เราหยอดเนี่ยเหรียญก็จะลงไปข้างล่างนี้แหละครับเหรียญก็จะลงมาข้างล่างนี้ จะไม่ได้กลิ้งไปด้านหน้าครับเนี่ยครับเหรียญก็จะลงมาทางข้างหลัง ทีนี้ในส่วนของ status เราก็สามารถสั่ง get ได้ครับ ก็คือสั่ง 90051103 A9 ครับ เวลาที่เราส่งลงไปตัวเครื่องก็จะบอกสถานะของตัวเขาเองกลับมา ในส่วนสถานะเนี่ยก็จะเป็นใบนี้นะครับ ก็สามารถเทียบได้จากคู่มือได้เลย ซึ่งถ้าตัวเครื่อง Error เนี่ยเขาจะแจ้งมาที่ใบนี้ เราเทียบ Error ที่คู่มือ เราจะรู้ว่าตัวเครื่องเป็น Error อะไรครับ ทีนี้ถ้าต้องการจะเช็คเฟิร์มแวร์ว่าเป็นเวอร์ชันอะไร ก็จะส่งเป็น 9005 03 039B ครับ เวลาที่เราส่งไปปุ๊บ ตัวเครื่องก็จะแจ้งกลับมาเป็นเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ครับ ก็ถ้าเราเปลี่ยนเป็น ASCII code นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวเครื่องก็จะส่งกลับมาเป็นอย่างนี้ครับ UCA 2 เฟิร์มแวร์เวอร์ชันอะไร แล้วก็เช็คซ้ำอะไรครับ ครับ UCA นี่ command จะมีอยู่แค่ประมาณ 4 command ครับ ส่วนไอตัว ไบต์ในการ control เนี่ย ก็จะมีอยู่ใช้ทั้งหมด 5 ไบต์ในการ control นะครับ